โย่สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่15มกราคม เมื่อวานก็มีความสุขมากๆเลยครับไปถ่าย รูปของนางสาวเชียงราย น้องพิมพ์ที่เรียนเภสัชอยู่เชียงใหม่ก็เป็นคนเชียงใหม่ประกวดแต่ว่าได้นางสาวเชียงราย น้องมาประกวดที่เชียงราย2ครั้งได้มิสล้านนาม ไปรอบหนึ่งแล้วก็มาตอนนี้มาได้นางสาวเชียงรายอีกว้าว น้องฉลาดมากเลยครับน้องพิมพ์ สูง176หนัก59สัดส่วนอ๋อ จำไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าน้องไปได้เป็นตัวแทนแล้วจะไปประกวดนางสาวไทยนี่ก่อนที่จะไปเวทีนางงามจักรวาลที่ มิสยูนิเวิร์สที่คนไทยเป็นเจ้าของนะครับ น้องก็ต้อง ผ่านที่เขาเรียกว่าผ่านที่เมืองไทยก่อนเนี่ย งานยากของน้องเลยก็คือต้องลดน้ำหนักอย่างน้อยอีก4กิโล โอ้เป็นเรื่องยากมากเลย4กิโลเนี่ย แล้วก็ออกกำลังกายให้ อกดู firm ขึ้น เพราะน้องจะเทียบแล้วน้องเป็นคนอกเล็กแล้วน้องก็ต้องไปออกกำลังกายลดต้นขาให้เล็กลง จริงๆออกงั้นก็ต้องทำให้กล้ามเนื้อกระชับแล้วก็ รีดไขมันออกเดี๋ยวก่อนนะผมจะคีบได้ไหมวะเนี่ย แน่นมาก ผมจับแล้วปล่อยแล้วพยายามคีบออกมา จับปล่อยแล้วก็คีบออกมา ได้ไหมโอเค ได้โล่งเลยครับ เต็มคาราเบลเลยดูสินี่เนี่ย เดี๋ยวผมจะจับให้ดูเนี่ย โชคดีมากเลยครับเดี๋ยวจะให้เฮียตีดูอ่ะ รอบเดียวจบ เฮียตีเนี่ยไม่ชอบลีลาเยอะนะครับ ฉายาเฮียตีเขาเป็นตั้งแต่หนุ่มแล้วครับชักปืนช้าแก้ผ้าเร็วไม่พูดผิด เป็นคนใจบุญสุนทานครับมา ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะหยอดน้ำยานิดเดียวแล้วก็ล้างแล้วก็เฮียตีเขาไม่ได้ชอบที่จะ ปั่นหูนานๆเลยนะครับเพราะว่าหูแกอักเสบง่ายฉะนั้น แฟนคลับที่ชอบสำลียาวๆแทงเข้าไปลึกๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบ หงุดหงิดกับคลิปนี้หน่อยส่วนคนที่ชอบดูขี้หูเยอะๆนี่ก็คงสะใจกันไปแล้ว ส่วนคนที่ชอบฟัง นี่ผมต้องอ๋อตายแล้วผมลืมทำเสียงสอง โอเค เรามาดูนะ แล้วก็ช่วงเนี้ย โอเค ผม ปั่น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 ไม่มีเศษด้านในละข้างนอกก็ไม่มีขุยไม่มีผงอะไรเลยครับ เที่ยวนี้แบบ ต้องบอกว่าดึงออกมาช็อตโชคดีมากทุกอย่างจบแบบง่ายดาย แซะเปิดทางแล้วก็ดึงออกมาได้เลยโอ้ ยอดเยี่ยมแต่ว่ามันมีเส้นผมอยู่ข้างในอยู่เส้นหนึ่งนะแปลกมากนะ บนไอตัวขี้หูเองก็ยังมีให้เห็นนะว่ามีเส้นผมเข้าไปติด ไม่รู้มันหลุดตอนนอนแล้วมันเข้าไปพันได้ยังไง ซึ่งหลายคนก็ชอบถามผมก็บอกว่าไม่รู้แต่ว่าไอ้ผมเนี่ยมันร่วงมันหลุดกันได้ ไม่ว่าจะเส้นเล็กเส้นยาวมันหลุดได้หมดนะครับ มาเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาสำลีไป ซับ น้ำด้านในนิดนึง โอเคโอเคถึงแก้วหูละ ก็ซับไปนิดนึงนะครับ ทุกอย่างจบ ข้างนี้ไม่มีรอยอักเสบไม่มีอะไรขี้หูด้านนอกนี่ก็โดนน้ำยาที่ไหลออกมาละลายไปหมดแล้วนะครับ yes ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกันดีกว่าข้างนี้ก็จบไปแล้ว โจ้ตอนนี้เรามาข้างขวากันนะครับ ตัวเฮียตีเองก็เอาเล็บขูดเป็นบางส่วนออกไปแล้วนะเดี๋ยวผมขอดึงขนออกก่อน แล้วก็ขี้หูบางส่วนก็ออกไปนะครับแล้วก็บางส่วนที่ยังไม่ออกนี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มการแซะ <coughs> แซะเพื่อเปิดหน้างานให้ได้ก่อนเราเริ่มจากตัวนี้เลยนะครับเราไม่ไปลีลาละไอ้จากไอ้นั่น อ๋อข้างนอกเป็นขี้หูแฉะครับ แฉะแต่ก็มีแผ่น ผมก็ใช้วิธีแซะแล้วก็งัดให้เขาออกมาอย่างนี้เลยเห็นไหม เป็นขี้หูแฉะ ไม่ได้เป็นแผ่นแบบข้างโน้นอ่ะ เดี๋ยวเอาขี้หูออกก่อนโอเค ผมก็เคาะขี้หูบางส่วนที่มันชอบติดอยู่ เอาไปลูดเอากับ สำลีก็ลูดไม่ออกก็จะใช้วิธีเคาะกับขาตั้งกล้องเลยนะ บางทีก็เคาะกับไอ้ ไฟถ้าไฟจะเสียงแบบนี้ ถ้าขาตั้งกล้องเสียงจะโปร่งๆหน่อย เพราะว่าขาตั้งกล้องทำจาก ไทเทเนียมเบามากแต่แข็งนะครับแต่เบา ส่วนไอ้ขาไฟเนี่ยเหล็กดุนๆเลยครับหนักเสียงมันก็เลยทึบ โอเค เจอละเจองานยากแล้วครับ ขี้หูที่ตกค้างเหลืออยู่ด้านในเนี่ย มันลึกเข้าไปจาก ตรงกลาง แล้วก็ต้องแซะ ผมพยายามแซะเพื่อ เปิดหน้างานให้ได้แล้วก็ให้มันไปถึงขอบแก้วหู พอมองจากตรงนี้ถ้าเรา แซะได้ก็จะง่ายเลยนะครับ มุมยังกว้างอยู่ ผมก็ค่อยๆแซะ แล้วก็งัดเข้าไป เดี๋ยวก่อนนะ ความยากก็อยู่ตรงนี้แหละ ผมจะแซะใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค เอาใครโทรมาเนี่ยไม่ดูเวลาเลย ลูกสาว ว่าไงหมาน้อย เขาแคะหูลูกค้าอยู่แต่ว่าของของหนูมาแล้วอ่ะ
อ๋อเหรออ๋ออ๋อโอเคเคเคแค่นี้นะ
เจ้า ลูกสาวสุดที่รัก เที่ยวนี้จะไปออสเตรเลียหมดเงินหมดทองอีกเท่าไหร่เนี่ย แต่บอกเขาเรียบร้อยแล้วครับว่าเป็นต้นทุนชีวิตของเขาก้อนสุดท้ายนะถ้าก้อนนี้หมดเนี่ยเขาต้องไปหาเงินเองแล้วนะเพราะว่าโตแล้ว ก็มีเพื่อนๆหรือคนรู้จักหลายคนบอกว่าลูกเป็นสาวแล้วปล่อยไปอย่างนี้ไม่เป็นห่วงหรอเราก็เอ๊ะ สุดท้ายเราก็ต้องตายอะครับ ให้เห็นเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองตอนนี้เราเป็นดีกว่าที่เราตายแล้วยังต้องมานั่งเป็นกังวลกับเขาอีก และอีกเรื่องหนึ่งนะผมเชื่อว่าในสายพันธุ์ของผมเนี่ย สามารถเอาตัวรอดเรื่องพวกนี้ได้หมดนะ เรื่องการมีชีวิตอยู่และอยู่อย่างมีความสุขผมยังเชื่อว่าสายพันธุ์ของผมทำได้ โอเค ใช่ไหม โอ้ยได้ไหม ก็หลุดออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นมันมีอีกชิ้นหนึ่งตอนนี้ผม กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ส้อมหมุนหรือว่า ครีมดึงออกมาดี คือตอนนี้ที่ภาวนาก็คืออยากให้เขาหลุดออกมาทีเดียวหมดนะครับ ตอนนี้ผมลองจะดึงและโยกให้เขาขาดตอนทีเดียวเอ้ยไม่ให้ขาดตอนให้ดึงออกมาทีเดียว ให้ได้หมด <coughs> เอ้าเสียงสองก็ลืมทำ เมื่อคืนไปถ่ายรูปนางงามมากว่าจะลงภาพกว่าจะส่งรายงานไปเสร็จตี 2แล้วก็มัวแต่นั่งฟังอีเพลงแบดบอยด้วย ช่วงนี้นี่ผมได้หลอนกับเพลงแบดบอยมากเลย ผมนึกถึงช่วงหนึ่งอะที่อะไรนะวอเอะเอะอะ แต่รู้สึกว่าเพลงไอ้แบดบอยสนุกกว่าเว้ย เดี๋ยวพอถึงเวลาผมอยากรู้ว่าสาวๆวอลเล่จะเอาเพลงแบดบอยไปร้องกันไหม โอเค ก็ลุ้นออกมาได้หนึ่งชิ้นนะครับตอนนี้เราจะไปดูว่ามีเศษตกค้างไหมแต่ไม่ได้เป็นแผ่นใหญ่แบบที่เราคิดอ่ะ ส่วนที่แน่นตรงนี้ แน่นตรงนี้ต้องดูก่อนว่าเป็นหนังด้านหรือว่าเป็น ขี้หูกันแน่ แต่ถ้าเป็นขี้หูจะบางมากเลยครับ เอ๊ะมันแน่นอย่างนี้อ่ะ ดูเสร็จ ไม่ใช่แล้วน่าจะเป็น หนังบางมากกว่ามั้งครับ ไม่ใช่ขี้หู มันเป็นเหมือนหนังด้านบางๆไม่น่าใช่ครับไม่ใช่ละ ตอนนี้เราจะไปดูมุมอื่นนะครับว่ามีขี้หูอยู่ไหม มุมบนไม่มี น่าจะออกจากตอนที่เฮียใช้เล็บอะ เพราะตอนใช้เล็บก็ออกไปชุดหนึ่งแล้วโอเค ตอนนี้เราก็จะใช้ การล้างนะครับ เราจะล้างเลย โอเค ผมก็จะใช้สำลีค่อยๆปั่นไปนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเฮียตีไม่ได้ชอบปั่นอะไรนานแล้วก็อยากให้แค่ แก้วหูสะอาดแล้วก็ให้ขี้หูออก ทำนานไปหูจะอักเสบครับเพราะว่าเฮียแก่แล้ว <laughs> แล้วก็ความรู้สึกไวขึ้น กว่าตอนเป็นหนุ่มเยอะเลยอ่ะ ที่แคะหูกันมากับเฮียตีก็อย่างน้อยอ่ะ10-15 ปีแล้วมั้ง ก็กลายเป็นว่า ไอ้ความยากของแคะหูเฮียตีเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ ทำให้เราได้พัฒนาฝีมือ เพราะว่าถึงแม้ หูจะเป็นทรงเดิมนะแต่ขี้หูเนี่ย มันเข้าไปอัดเข้าไปติดเปลี่ยนไปในแต่ละครั้งไม่เหมือนกันตอนนั้นมันเกิดจากพฤติกรรมที่ใช้ข้าวต้นบัตรมั่งใช้นิ้วมั่งใช้เล็บมั่ง แล้วก็ใช้ที่แคะหูเองมั่ง ซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดงานเนี่ยมันยากขึ้น แต่เราก็เลยได้เกิดการเรียนรู้พอมีประสบการณ์ตรงนี้เนี่ย พอไปแคะคนอื่นเนี่ยมันก็เลยง่ายดายฮะเพราะว่า หูเฮียตีนี่เป็นหูผู้ชายที่รูหูเล็ก ค่อนข้างเล็กแบบผู้หญิงนะครับ และน้อยครั้งที่จะเห็นแบบผู้หญิงรูหูใหญ่นะส่วนใหญ่ ผู้หญิงที่เราแคะมานี่ก็มีแต่รูหูเล็กกัน มีสาวเวียงชัยนะรูหูใหญ่ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาอันนั้นก็รุ่นเดียวกับผมนะครับ แกก็น่าจะชอบ นอนดูอยู่ที่บ้านมั้งดูคลิปดูอะไรกันแต่บางทีก็ดูกันเงียบๆไม่เมมเลย จริงๆเนี่ยมาต่อกันครับเพราะว่าแบตหมด จริงๆแล้วเนี่ย โอ้โหตอนนั้นเมื่อกี้จะพูดถึงเรื่องจริงๆอะไรเลยเนี่ย นั่นสิลืมเลยอะรอยต่อผมลืมไปแล้วเมื่อกี้ผมก็อุตส่าห์จะจำว่าผมจะพูดเรื่องจริงๆแล้วผมก็จำไม่ได้แล้วว่าจริงๆผมจะเล่าเรื่องอะไรต่อ งั้นเราข้ามเรื่องนี้ไปเรื่องอื่นกันเลยดีกว่า มา ข้างในหูไม่มีอะไรแล้วครับสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาความยาวของเขาเข้าไป ในส่วนที่ขอบแก้วหูนะครับเพื่อที่จะซับน้ำยาออก พวกแฟนคลับที่ชอบดูสำลียาวๆนี้ก็จะรู้สึกว่าเทคนิคนี้มันน่าสนใจแล้วมันดูเสร็จแล้วมันก็รู้สึกว่าหวาดเสียว ส่วนที่คนดูอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็ดูอย่างนี้มันไม่ทะลวงหูแย่เหรอ ไม่หรอกครับเพราะว่ามันเป็นสำลี แล้วดูดไม่ได้มีความชื้นอะไรมากก็จะไม่เป็นไรนะครับ และที่สำคัญเนี่ยปลายสำลีอ่ะจะยาวและซอฟต์มาก แต่ข้อสำคัญก็คือเราก็จะต้อง พันตรงนี้นี่ และส่วนที่จะเข้าไปโดนแก้วหูจริงๆอยู่แค่นี้ครับ ประมาณ 5-8 มิลลิเมตร แล้วบริเวณนี้มันก็จะแบบนุ่มมาก เพียงแต่ว่าตอนที่เราจะเอาเข้าไปพันเนี่ย มันดูน่ากลัวหน่อย โอเค แต่ว่ามันจะสะใจกับพวก แฟนคลับที่เขาชอบสำลีกัน แต่เราก็ทำได้แค่ช่วงเดียวแป๊บเดียวนะครับ เอาละตอนนี้ผมขมวดปมมาตรงกลางแล้วแล้วก็จะมาด้านนอก คลิปนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็น่าจะหมดกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะให้ขี้หูโดยรวมนะครับ อ๋อจริงๆแล้วผมต้องการกำลังใจครับ ทุก ยอดไลค์ทุกยอดแชร์ทุกเมมเนี่ยมันจะช่วยเปิดการมองเห็นและผมก็ จะสามารถมีรายได้ขึ้นจาก YouTube ก็ที่สำคัญที่สุดก็คือจะกดข้ามโฆษณาครับการเข้ามาชมดูนี่ก็ถือว่าช่วยผมได้มากแล้ว บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ